มาสุดท้ายโดนทั้งนั้นไมค์อยู่ตรงนี้ด้วย ไม่ต้องปรึกษากันพี่ buddy ใคร buddy มันห้ามปรึกษากันเชิญครับคนแรกครับ
ค่ะ ชื่อธนพรรัศมีนะคะ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน อยู่อบตระวิง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ ทำงานมาแล้ว 13 ปีค่ะ
ลืมปรบมือไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธนพรเอี่ยมสะอาดค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะชื่อเล่นชื่อบุ๋มอบจราชบุรีทำงานมา 26 จะ 27 ปีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะเพิ่งรู้ว่า วงกต65อยู่ตรงไหนก็วันนี้แหละค่ะ หลง จากลพบุรีนะคะ อยู่รพสตบ้านเบิกอำเภอทุ่งจังหวัดลพบุรีถ่ายโอนปีนี้ค่ะ เข้าอบจพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อีกชื่อบอกยังไซงาม
โอ้โหพูดมาซะเยอะเรามาสตอก็แล้วอะไรก็แล้วลืมชื่อ
ไม่ใช่ไหมจะได้จำได้ถูกป่ะเทคนิคอาจารย์จะได้จำได้ไซงาม
โอ้เทคนิคครับเทคนิค
ไซก็ได้งามก็ได้ค่ะพ่อแม่เรียกงามค่ะแต่ผู้ร่วมงานเรียกไซแล้วแต่จะเรียกนะคะจำได้แน่เลยถูกไหมคะต้องเป็นคนแรกที่แบบคนจำได้มากที่สุด อันนี้คือมนุษยสัมพันธ์ดีเด่นค่ะอาจารย์
โอจองใช่ไหมต้องแข่งกันหน่อยแหละแล้วค่ะ
แววประธานรุ่นมาแล้วค่ะอาจารย์
เป็นสิ่งที่ของจังหวัดลพบุรีนะคะที่ถูกเลือก เพราะว่าที่นั่นพยาบาลสวยค่ะ
อุ้ย
สถานภาพตอนนี้โสดชั่วคราวนะคะ
โสดชั่วคราวใครมาที่นี่ก็โสดหมดนะครับ
โสดชั่วคราวแล้วก็จะถามอีกนะทำงานมากี่ปีผมไม่อยากอีกใจนึงก็อยากเกษียณนะคะพอมาเจอวันนี้แล้วอยากจะอายุ14อีกครั้งหนึ่งค่ะบรรจุ1 ธันวา 30
ต้องบวกเลขอีกแล้ว
บอกเองนะใช้สมอง อีกก็30 กันยา 70ค่ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่พี่
ถ้าเขาไม่จ้างอยู่ต่อนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก
รุ่นเดียวกับพี่จรีเลยก็ตระกูลปัทมาวัฒนาการครับ ก็นักวิชาการสาธารณสุขนะครับ อยู่อบจราชบุรี ก็ลุงกบนะครับทำงานมาน้อยก็พี่จรี2 ปีครับ 34 ปีครับ
อ๋อคนนี้ลุงกบเนาะเออโอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงกมลวิเชียรเลิศค่ะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ มาจากอบจนนทบุรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแหม่มนะคะ ทำงานมา 30 ปีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมณรงค์ประคำศรีนะครับตำแหน่งวิทยาการสาธารณสุขนะครับ ก็สังกัดอบจนครสวรรค์นะครับ ก็ รับราชการ 29 ปี ชื่อเล่นชื่อนรงค์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ชิโนรสวงแก้วมณีครับ ชื่อเล่นชื่อรถครับ นักวิชาการสาธารณสุข สังกัดอบจราชบุรีนะครับ ทำงานมา 23 ปีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
รู้สึกว่าจะมีเพื่อนเขาแอบยิ้มยิ้มกันเยอะนะพอดี
ค่ะหานิตาศิระสิริโชติค่ะ ชื่อเล่นชื่อนกยูงจากอบจราชบุรีค่ะ ทำงานมา 32 ปีค่ะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพค่ะ
สวัสดีครับ ผม Chaiwat Poothong ชื่อเล่นหนุ่ยนะครับ ทำงานมาแล้ว 35 ปีนะครับ สังกัดอบจ.ปราจีนบุรีครับ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับ
ครับคนสุดท้ายนะครับ ทำงานมาแล้ว 32 ปีนะครับ ชื่อเล่นชื่อเชลนะครับ สังกัดอบจราชบุรีนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนวกสาธารณสุขนะครับ ชื่อจริงชื่อชัยณรงค์พุ่มชัยยาครับ ขอบคุณมากครับ